ราศีมังกร ดวงวันที่ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม เงินทองจะหมุนรอบตัว การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ใกล้เข้ามา ดวงกลางเดือนสิงหาคมของชาวราศีมังกร ต้องบอกก่อนเลยว่า ชาวราศีมังกรเป็นราศีที่ถูกดวงชะตาปลุกให้ตื่นขึ้นอีกครั้ง ราศีมังกรเป็นราศีที่หากมีการจัดอันดับขึ้นเมื่อไหร่ ก็มักจะอยู่หัวแถวมาตลอด แต่มีช่วงไม่กี่เดือนมานี้ ดวงชะตาของชาวราศีมังกรอาจจะดูเงียบๆลงไปบ้าง แต่ในช่วงกลางเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป ดวงชะตาโดยรวมของชาวราศีมังกรเหมือนถูกเขย่าปลุกให้ตื่นขึ้นอีกครั้ง ในช่วงกลางเดือนสิงหาคม ชาวราศีมังกรจะพรั่งพร้อมด้วยทรัพย์และโชคลาภ เป็นราศีที่จะถูกยัดเยียดความร่ำรวย ความมั่งมี หากใครอยากได้ทองก็จะได้ทอง หากใครอยากได้เงินก็จะได้เงิน เรียกได้ว่าคำว่าเศรษฐีนั้น พร้อมจะวิ่งชนทุกเมื่อ ซึ่งในช่วงกลางเดือนสิงหาคม ดวงชะตาของชาวราศีมังกร เรียกได้ว่าดวงซุปเปอร์ดวงก็คงจะไม่ผิดนัก ซึ่งต่อจากนี้ไปช่วงกลางเดือนสิงหาคมไม่มีอะไรที่จะมาขวางดวง ไม่มีอะไรจะเข้ามาเป็นอุปสรรค อะไรที่จะเข้ามาขวาง อะไรที่จะเข้ามาเป็นอุปสรรค ทุกอย่างก็จะแพ้ภัยตัวเอง ซึ่งชาวราศีมังกรในช่วงกลางเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป การที่ชาวราศีมังกร เป็นคนที่ชอบหาความท้าทายใหม่ๆ ชอบการค้นหาทดลอง ซึ่งในช่วงต่อจากนี้ ชาวราศีมังกรจะไปพบเจอกับช่องทางรายได้พิเศษ เป็นช่องทางการทำเงินทำทอง และจะเป็นความท้าทายใหม่ๆ เรียกได้ว่าชาวราศีมังกรจะใช้ความสามารถ ใช้ความรู้ที่ตัวเองมีอยู่ ในการที่จะทำให้ประสบความสำเร็จ ซึ่งอาจจะแลกมาด้วยการที่จะต้องใช้ความคิดที่หนักกว่าช่วงที่ผ่านมาอย่างมาก แต่ชาวราศีมังกรจะมีความสุขทั้งงานประจำทั้งงานเสริม ซึ่งผลตอบแทนของงานประจำกับงานเสริมนั้น หากรวมกันแล้ว ถือว่าไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน แต่ในช่วงกลางเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป ชาวราศีมังกรจะมีการเดินทางค่อนข้างที่จะบ่อยกว่าช่วงที่ผ่านมาอย่างมาก หนึ่ง การงานในช่วงกลางเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป การงานกับการเงินของชาวราศีมังกรต่อจากนี้ไป จะไปในทิศทางเดียวกัน และจะไปอยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่าเดิมอย่างมาก งานของชาวราศีมังกร อะไรที่เคยขัดขวาง อะไรที่เคยเป็นอุปสรรคนั้น ต่อจากนี้ทุกอย่างจะดีขึ้น ชาวราศีมังกรจะได้รับความไว้วางใจในการทำงานมากขึ้น ชาวราศีมังกรจะมีบทบาท จะมีตัวตนในการทำงาน และงานจะมีความสำคัญมากขึ้น งานสำคัญอย่างโปรเจกต์งานพิเศษ ชาวราศีมังกรก็จะถูกดึงเข้าไปมีบทบาท เข้าไปมีส่วนร่วม มีส่วนสำคัญกับงานอย่างมาก เหมือนกับเป็นการวางบันไดก้าวแรกที่จะนำพาชาวราศีมังกร ไปสู่ความสำเร็จในอนาคตได้เช่นกัน และในช่วงต่อจากนี้ ชาวราศีมังกรจะค้นพบงานบางอย่าง ที่เป็นงานเสริม ที่ชาวราศีมังกรจะมีความสุข และจะสนุกไปกับงานนั้นๆ เป็นงานที่จะต้องดึงศักยภาพภายในตัวเองออกมา เป็นงานที่อาจจะต้องใช้ความคิดที่มากขึ้นเป็นพิเศษ และมีโอกาสสูงที่ชาวราศีมังกรจะทำประสบความสำเร็จ เรียกได้ว่าอนาคตอันใกล้นี้ ชาวราศีมังกรจะมีรายได้เข้ามามากกว่าหนึ่งช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรืองานเสริม จะทำให้เงินกับชาวราศีมังกรได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ ซึ่งจะทำให้ชาวราศีมังกรหายเหนื่อยเลยทีเดียว สอง การเงินในช่วงกลางเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป การเงินของชาวราศีมังกรในช่วงกลางเดือนสิงหาคม การเงินของชาวราศีมังกรจะมีความมั่นคงขึ้นอย่างมาก ต่างจากช่วงต้นปีที่ดูการเงินคึกคักมาสักระยะ และหลังจากนั้นการเงินก็ดูนิ่งๆดูช็อตไปในช่วงเดือนก่อนหน้านี้ แต่ในช่วงกลางเดือนสิงหาคม การเงินของชาวราศีมังกรจะกลับมาพุ่งทะยานขึ้นแรงกว่าช่วงต้นปีเสียอีก ดาวการเงินโคจรเป็นตำแหน่งที่ดี ทำให้ชาวราศีมังกรจะได้เงินได้ทองแบบไม่เหนื่อย แบบไม่ต้องออกแรงมากนัก เงินทองจะอยู่รอบๆตัวของชาวราศีมังกร อยู่ที่ว่าชาวราศีมังกรแต่ละคนนั้น จะหยิบจับได้มากหรือน้อย ตามความสามารถแค่ไหน นอกจากรายได้จากอาชีพต่างๆแล้ว ชาวราศีมังกรในช่วงกลางเดือนสิงหาคม ถือว่าดวงด้านโชคก็ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว โชคลาภของชาวราศีมังกรจะผูกพันกับแม่ยานางรถ หากมีการเดินทางไม่ว่าจะเป็นระยะทางใกล้หรือไกล ชาวราศีมังกรมีโอกาสได้ลาภลอย มีโอกาสได้โชคลาภสูงมาก ในช่วงที่ชาวราศีมังกรหาเงินได้ง่ายแบบนี้ แต่ดวงการเงินเล็งอยู่กับดาวเสาร์ ทำให้ชาวราศีมังกรสนุกกับการใช้จ่ายต่างๆ สนุกกับการใช้จ่ายเงินอย่างมาก ชาวราศีมังกรต้องรู้จักยับยั้งการใช้จ่ายบ้าง หากชาวราศีมังกรวางแผนการเงินอย่างถูกต้อง อนาคตของชาวราศีมังกรนั้นสบายอย่างแน่นอน สาม ด้านความรักของชาวราศีมังกรในช่วงกลางเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป ความรักของชาวราศีมังกรในช่วงกลางเดือนสิงหาคม ชาวราศีมังกรตอนนี้กำลังเจอความท้าทายใหม่ๆกับงานพิเศษที่กำลังทำอยู่ โดยที่ใช้เวลาเกือบทั้งหมด มุ่งโฟกัสไปกับงานที่ทำ จนทำให้เวลาของครอบครัวหายไป จึงอาจทำให้สามีภรรยาเกิดความไม่เข้าใจกัน เกิดการทะเลาะผิดใจ หรือมีอาการงอนกันบ่อยครั้ง ขอให้ชาวราศีมังกรวางแผนเรื่องเวลาให้ดี หากชาวราศีมังกรวางแผนเรื่องงาน จัดสรรเรื่องเวลาให้กับครอบครัวลงตัว ดวงของชาวราศีมังกรจะพุ่งแรงอย่างแน่นอน สำหรับคนโสดการที่หาเงินมาได้ง่ายนั้น ระวังความลุ่มหลง ความเสน่หาต่างๆ จะทำให้เกิดค่าใช้จ่ายที่หนักตามมา ระวังการเป็นสายเปลการทุ่มแบบไม่อั้น อนาคตอาจทำให้การเงินของชาวราศีมังกรที่ว่าแน่ๆ อาจทำให้เงินขาดมือได้เช่นกัน ขอให้คนโสดของชาวราศีมังกร ระวังปัญหาตรงจุดนี้เอาไว้ด้วย สี่ ด้านสุขภาพในช่วงกลางเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป ชาวราศีมังกรค่อนข้างที่จะทุ่มเวลาทั้งหมดไปกับงานซะส่วนใหญ่ จนบางครั้งจะมีเวลาพักผ่อนน้อยหรือไม่มีเวลาดูแลตัวเอง ซึ่งอาจเป็นสาเหตุของการเจ็บป่วยได้ ชาวราศีมังกรจึงควรที่จะหาเวลาพักผ่อน อย่าทุ่มเวลาทั้งหมดไปกับการทำงาน ซึ่งในช่วงต่อจากนี้ ชาวราศีมังกรต้องระวังเรื่องอาหารการกิน ระวังโรคที่เกี่ยวกับลำไส้ เช่น โรคท้องเสีย หรือโรคที่เกี่ยวกับอาหารเป็นพิษ ซึ่งอาจทำให้ชาวราศีมังกรล้มหมอนนอนเสือได้ ซึ่งอาจจะมีผลกระทบกับงานของชาวราศีมังกรได้เช่นกัน การทำนายทายทักดวงชะตาของชาวราศีมังกร ในช่วงกลางเดือนสิงหาคมก็ได้จบลงแล้ว การที่ดวงชะตาหรือชีวิตของเราจะดีหรือไม่ดีนั้น ทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวเราเป็นคนกำหนด ไม่มีใครสามารถมากำหนดดวงชะตาของเราได้ นอกจากตัวเราเอง เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณ ขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบ หากฟังแล้วคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ซึ่งทุกครั้งที่เราลงคลิปใหม่ๆ หรือทุกครั้งที่เรามีการอัปเดตคลิปใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนในมือถือของท่านได้ทันทีครับ